เออ
คือ นั่นเนาะพอดีแบตลำโพงหมดแล้วครับ
เออ ใช่ฮะ
เออ
อ่า
13 ชั่วโมง
อ๋อ
ต้องจะอีกเหรอ
ฮะ
จะเอาอีกเหรอ
ไม่ร้องแล้วตอนนี้ร้องไม่เป็นหลัก
ได้ฮะ
นะ
แล้วตอนนี้
เมื่อกี้เต้นเป็นไงบ้างครับพี่แคน
ครับเมื่อกี้ผมไม่รู้ครับผมดูตั้มเต้นอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ใครเต้นกับผมอ่ะ
ฮะ
ใครไม่รู้ใช่ไหม
เออมั้งเออ
เออ
เดี๋ยวก่อนพูดอะไรกันวะ
นั่นสินั่นแหละเต้นไม่ถูกเลย
เอาไปมา
เอาไปโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ดิวครับพี่เปซี่บอกว่าเวทีนี้เนี่ยมันเป็นเวทีที่เราสร้างขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอง
ครับ อ๋อ นี่เราต้องเก็บเวทีด้วยเหรอ งั้นเมื่อกี้เก็บเพลงสุดท้ายมาเก็บเวทีดีกว่านะ
เวทีนี้เราสร้างเองแต่ว่า จากดีลกันไว้บอกว่าทีมงานเก็บไม่ใช่เหรอ
เออ
เพราะว่าพี่เปซี่บอกว่าเดี๋ยวดิวสร้างเลยเดี๋ยวพี่เปซี่เก็บเองอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาว่ากันว่างี้
เอายังไงครับผม ไม่สงสัยอะไรหรอกแต่แฟนเพลงเรานั่งเงียบกิ๊บ
กลัวพลาดพิงถึงตัวเอง
ฮะ
แล้วก็เข้าสู่
ครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บไหมล่ะรอ
เออ
สวยงามก่อนโอ้โหนี่ก็รีบจัง
ใจเย็นก่อนสิ เอาละฮะ
อ๋อ ใช่ใช่
ครับแล้วก็เข้าสู่ช่วง
ชอบลักษณะการเต้นของอ้นมากจังหวะไม่ได้แคร์เลย หาจังหวะหา step dance ย่ำลงก็1 2 3
นี่ ผมว่าผมเต้นย้วยแล้วนะไอ้นี่เปียกเลยอ่ะ
อันนี้เราไม่ถนัดเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นเราไม่ว่าเลย
เรื่องอะไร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 
ขอให้ท้ามา
ให้เท้ามาอ่ะอ้นกระโดดลงน้ำเดี๋ยวนี้เลยป่ะไป
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่น้ำเนี่ยสนามหญ้าเนี่ย
เดี๋ยวลงพื้นลอกโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้มาสนุกด้วยกันตั้งแต่ตอน
ครับผม ใช่
มากันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะทุกคนเคยมาตั้งแต่ตอนเช้าบ้างตามมาด้วย
ตั้งแต่เช้าฮะ
ยกมือหน่อย
ทั้งทุกคนเลยนะมาพร้อมตั้งแต่ตอนเช้าเลย
นี่ขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยนะครับผมและที่สำคัญปรบมือให้ตัวเองด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณนะครับผมแฟนคลับของเราทั้ง8คนตรงนี้ด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะขอับคุณนะครับ
ครับผม อ่า ขอบคุณมากคร บ ถือว่าเป็นการเปิดอะไรว่าไงนะสตาร์สามปี2ที่สนุกสนานมากครับผม นี่เลยฮะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนนะครับแต่ทุกคนก็อยู่ด้วยกัน จนสุดวันเลยนะครับ ออนพูดอะไร สุดวันไงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้สุดวันแล้ว
ถ้าจะใช้คำว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยใช้คำนี้
ครับ ไม่ได้ครับของผมครับผม ไม่ครับผม
สุดวันสุดวัน
สุดวัน จังหวัดของผมครับ
ได้ ได้
นั่นเองนะครับ
อยู่ด้วยกันไหมเพชรอ้นมา
ภาษากลางๆนี้จะพูดไม่ค่อยเป็นหน่อยนะครับ
ภาษาคนลองสังเกตพูดคำว่าไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเป็นหน่อยนะครับคืออะไรวะ
มันเป็นภาษาของผมนั่นเองนะครับ
ใครก็ได้นะครับบอกโดเรมอนดีเอาวุ้นแปลภาษาอ้นมาให้ผมด้วย
นะฮะ พี่รู้ไหมว่าเขา
ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้
ไอ้คำว่าเขาที่จะเอาจากปากพี่รู้ไหมไอ้เขาอ่ะ คอควายติดอยู่
บางคนเขาก็ฟังพี่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
และไอ้นี่ก็ขยี้จริง